เราก็มาอยู่สำหรับเกมใหม่ประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่รอคอยเกมใหม่ประจำสัปดาห์อยู่เนี่ยนะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไปได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
You joke about my flaws and weaknesses. What you love so hard and then just throw.
เกมแนว turn-based นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนว turn-based แล้วก็มองหาเกมแนว turn-based ที่อยู่ในธีมแบบแนวไซไฟไซไฟหน่อยๆเนี่ยต้องไปลองเล่นเกมนี้เลยนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Neuphoria นั่นเองนะครับท่านผิดก็ต้องขออภัยในส่วนนี้กันด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องลงไปยึดภูมิประเทศต่างๆ ในแต่ละภูมิภาคนะครับแล้วก็ในการไปยึดเนี่ยมันก็จะมีการต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะมีศัตรูเนี่ยที่จะมาคอยทำร้ายเราอยู่นะครับเราเนี่ยจะต้องจัดทีมวางแผนการรบส่งทหารนะครับเพื่อไปสู้กับฝั่งตรงข้าม ในการส่งทหารนะครับมันก็จะมีคลาสที่แตกต่างกันไปด้วย ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะจัดทีมอย่างไรให้เหมาะนะครับเนาะแล้วก็เป็นอีกเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินได้ แล้วก็มีพื้นที่ให้เราเนี่ยได้ไปแย่งชิงกันค่อนข้างที่เยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับใครต้องการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันอยู่ได้เลยนั่นเองนะครับเกมเล่นชิวๆเล่นเพลินๆกันบ้าง แล้วก็เป็นเกมที่มีชื่อว่า Wormvengers นั่นเองนะครับสำหรับตัว Wormvengers นี่เนี่ยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นหนอนในอาชีพต่างๆ ที่จะต้องไปต่อสู้กับเหล่าศัตรูที่โผล่มาในดินแดนของเขานะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่ต้องเล่นตาม wave ไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องทำเวลาให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะมีหมดเวลาเท่านั้นนะครับ ถ้าเราเนี่ยฆ่าฝั่งศัตรูไม่หมดแล้วเวลาหมดเนี่ยเราเนี่ยก็แพ้ไปเลยหนอนภายในตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีอาชีพที่แตกต่างกันไปด้วยขึ้นอยู่กับผู้เล่นนะครับว่าจะเปิดตัวไหนได้นะครับ แล้วก็ในการเล่นของตัวเกมนี้นะครับเรามีเพียงหน้าที่ในการสุ่มตัวของหนอนเนี่ยมาอยู่ในด่านเท่านั้นก็พอนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งภาพกราฟิกจะเป็นภาพกราฟิกแนว สอง ดี เลยมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลย เกมที่ต้องบอกเลยว่าหลาย ๆ คนชื่นชอบแล้วก็หลาย ๆ คนเนี่ยเล่นกันอย่างเกมที่มีชื่อว่าวิวาใบสั่งตาย หก หรือว่า Paper Bride หก Nightmare นั่นเองนะครับ ตัวเกมนี้ก็เดินทางมาถึงภาคที่ หก กันที่ร้อยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างทำออกมาได้ดีเนื้อเรื่องดี แล้วก็มีการแก้ไขปริศนาที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตัวเกมนี้นะครับหลักๆมันเน้นการเล่าเรื่องนะครับตำนานสุดหลอนของจีนโบราณนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีเนื้อเรื่องมันก็จะมีอะไรต่างๆให้เราแก้ไขกัน เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่อยากจะแนะนำท่านผู้ชมมากๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นภาคแรกเนี่ยก็ต้องไปเก็บตั้งแต่ภาคแรกเลยนะครับ จะได้รู้เนื้อเรื่องของตัวเกมแล้วก็ตัวเกมเนี่ยรองรับระบบภาษาไทยด้วยเหมือนกันนะครับ ตัวเกมนะครับยังไม่เปิดให้บริการนะครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้ในวันที่ ยี่สิบ เดือนธันวานี้แหละนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากที่จะลงทะเบียนรอ หรือว่าไม่อยากพลาดเกมนี้นะครับ ก็สามารถไปลงทะเบียนรอเล่นเกมนี้กันได้เลยนั่นเองนะครับ เกมแนวเอาชีวิตรอดที่สามารถเล่นกับเพื่อนเล่นกับคนอื่นกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า ARM Last War นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องลงไปอยู่แล้วก็เอาชีวิตรอดในโลกอันกว้างใหญ่ แล้วก็ตัวเกมจะเป็นรูปแบบ Open World นะครับเราเนี่ยยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับจัดตี้ได้มากถึง ห้า คนใน map เลยนะครับตัวเกมมันออกคล้ายๆธีมตัวของเกม WarZ ในคอมเลยนะครับแบบว่าเราเนี่ยจะต้องรวบรวมทรัพยากรต่างๆนะครับจากตัวของซอมบี้หรือว่าจากตัวเมืองต่างเนี่ยแล้วก็นำมาดิวนำมาขายของได้ด้วยเหมือนกันตัวเกมยังสามารถปรับภาพมุมมองได้ตามที่เราต้องการเลยจะเป็นภาพมองบุคคลที่สามหรือว่าจะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจพอสมควรนะครับกราฟิกภายในเกมอาจจะไม่ได้สวยจนเกินไปมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมแนวฟุตบอลกันบ้างแล้วก็เป็นลิขสิทธิ์แท้จากทาง อี เอ กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า อี เอ Sports เอฟ ซี Empire นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Manager หรือว่าเกมแนวจัดการบริหารทีมฟุตบอลนะครับเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตัวของผู้เล่นเองนะครับเราเนี่ยจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบโค้ชจัดนักเตะต่างๆจัดทีมต่างๆที่เราชื่นชอบเนี่ยให้ไปแข่งขันกันในลีกต่างๆซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็มีนอกเหนือจากการแข่งก็คือการสร้างตัวของ stadium แล้วก็สร้างตัวของศูนย์ที่สามารถฝึกฝนนักเตะของเราเนี่ยให้สามารถเล่นได้ดีเพิ่มมากขึ้นเพิ่มนักเตะแต่ว่าอัปเกรดตัวของนักเตะดีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับตัวเกมนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรในรูปแบบการจัดทีมแล้วก็รวมไปถึงรูปแบบนักเตะต่างๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจพอสมควรเลยนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมในเครือของ Blade of God กันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Blade of God X นั่นเองนะครับตัวเกมก็เปิดให้บริการกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวสไตล์ Dark Souls นะครับก็คือเราเนี่ยจะมีหน้าที่ในการต่อสู้กับศัตรูแล้วก็ศัตรูเนี่ยมันจะมีความใหญ่มากมามากๆนะครับเราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับตัวของศัตรูให้ได้ในการต่อสู้เนี่ยมันก็มีทั้งการ dash หลบทั้งการ parry ศัตรูรวมไปถึงการฟันจุดอ่อนของศัตรูก็ได้เหมือนกันแล้วก็จะมีเกจพลังงานในการใช้ในการโจมตีในแต่ละครั้งด้วยเหมือนกันตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเน้นไปทางการ combo ของการฟันหรือว่า combo ของการใช้ท่วงท่าต่างๆแล้วก็รวมไปถึง skill เนี่ยมันค่อนข้างจะมีเยอะมากมายให้เราได้ไปสวมใส่กันด้วยนะครับตัวเกมบริการทั้ง พี ซี แล้วก็ตัวของมือถือนะครับเล่นได้นะครับแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมค่อนข้างสวยงาม มากๆเลย มือถือสเปคต่ำเล่นไม่ได้นะ เพราะว่ากราฟิกค่อนข้างกินสเปคมากๆเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเกมนะครับยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ เรานี่ยังสามารถเล่นกับเพื่อนแบบเล่นกับบอทก็ได้นะครับ เชิญเพื่อนมา ลง dungeon นะครับ หรือว่าจะเป็นการ พี วี พี เล่นกับผู้เล่นก็ได้เช่นเดียวกัน เกมแนวสไตล์อนิเมะแล้วก็เป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Genesis สอง นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่เราเนี่ยจะต้องดวลกับผู้เล่นในรูปแบบ สามสิบ versus สามสิบ ตัวเกมเนี่ยมันก็จะแบ่งฝั่งกันเลยนะครับมันจะเป็นเหมือนโลกคู่ขนานที่เราเนี่ยจะต้องสู้กันอยู่แล้วนะครับเราเนี่ยจะต้องลงไปอยู่ในโลกอันกว้างใหญ่แล้วก็ฟาร์มทรัพยากรต่างๆ เพื่อนำไอเทมเนี่ยมาอัปเกรดแก่ตัวละครนะครับตัวละครของเราเนี่ยยังสามารถสลับกันใช้ได้ด้วยมากถึง สี่ ตัวละครเลยนะครับแล้วก็แต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับก็อยู่ผู้เล่นนะครับว่าจะเอาตัวละครไหนมาจัดทีมให้เหมาะสมนะครับตัวเกมนะครับมันก็จะมีชนเผ่าต่างๆด้วยนะฮะก็จะมีเผ่าเทพเผ่ามนุษย์ รวมไปถึงเผ่าเอลฟ์และเผ่าอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับอาวุธภายในตัวเกมนี้หลักๆ ตัวเกมมันอารมณ์แบบยังยุคสมัยใหม่อยู่นะครับก็จะมีทั้งดาบแล้วก็ทั้งปืนนะฮะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยแล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับเป็นแนวสไตล์ต่อสู้แบบ real time หนึ่ง versus หนึ่งกันบ้างอย่างตัวเกมที่มีชื่อว่า Bang Bang Legion นั่นเองนะครับสำหรับตัว Bang Bang Legion เนี่ยมันจะเป็นเกมคล้ายๆตัวของ Line Ranger นะครับที่เราเนี่ยจะต้องส่งทหารนะครับไปต่อสู้กับฝั่งศัตรูแล้วก็ทำลายฐานทัพศัตรูให้ได้นะครับตัวเกมเป็นหนึ่ง versus หนึ่งนะครับสามารถเล่นกับผู้เล่นก็ได้เล่นกับเพื่อนก็ได้ในโหมดต่างๆนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีตัวของทหารให้เราได้ไปอัญเชิญกันเนี่ยค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับขึ้นอยู่กับผู้เล่นว่าเราเนี่ยจะเปิดกาชาปองได้ตัวไหนนะครับแล้วก็คลาสของแต่ละตัวก็จะมีความโหดที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยมันจะเป็นแนว pixel art นะครับต้องบอกว่ามือถือสเปคต่ำเนี่ยสามารถเล่นได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมหนึ่งที่ต้องบอกว่าห่างหายไปนานแล้วก็ตอนนี้กลับมาในภาคใหม่อย่าง Monument Valley สาม นั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่นานมากๆกว่าจะออกตัวใหม่มาแล้วมีเรื่องราวที่ค่อนข้างจะดีภายในตัวเกมมากๆเป็นเกมหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับตัวเกมเนี่ยจะมีเรื่องราวประมาณว่าเราเนี่ยเป็นตัวเอกที่จะต้อง เดินทางตามหาพลังงานแสงเพื่อคืนความสว่างให้กับโลกไม่งั้นโลกเนี่ยเราเนี่ยจะล่มสลายนั่นเองนะครับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวผจญภัยที่บวกผสมแนวแก้ไขปริศนาเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ในการแก้ไขปริศนานั้นค่อนข้างจะมีความยากง่ายที่แตกต่างกันไปในแต่ละ chapter ด้วยนะครับเพราะตัวเกมเนี่ยมันจะมี chapter ที่หลากหลายให้เราได้ไปผจญภัยแล้วก็ไปพบเจอกันด้วยนะครับกราฟิกก็ยังคงเป็นแบบเดิมนะครับแต่ว่าเพิ่มเติมมาที่การเปิดให้บริการจากทาง Netflix เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมแนวเล่นเพลินๆเล่นผ่อนคลายแล้วก็เป็นแนววิ่งกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า World of Runner นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องนำเหล่าตัวละครของเราเนี่ยวิ่งผ่านด่านไป เรื่อยๆในด่านที่เต็มไปด้วยอุปสรรคต่างๆนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการตกแต่งตัวละครด้วยตกแต่งแฟชั่นของตัวละครด้วยหลักๆตัวเกมมันก็เน้นประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็มีหลากหลายด่านให้เราได้ไปวิ่งกันด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมวิ่งอยู่มองหาเกมวิ่งสุดท้าทายอยู่เกมนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยนั่นเองนะฮะเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีความน่ารักแล้วก็เอาไปเล่นเพลินๆได้นะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่าเหมียว Mission นั่นเองนะครับสำหรับตัวเหมียว Mission เนี่ยก็คือเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นคนที่จะต้องออกไปตามช่วยน้องเหมียวในแต่ละด่านซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะบวกผสมเกมแก้ไขปริศนาเข้าไปด้วยนะครับก็คือเขาเนี่ยจะมีหลอดในการเดินของเราว่าเราเนี่ยสามารถเดินได้กี่ครั้งใช้ตัวของทักษะได้กี่ครั้งนะครับถ้าเราทำไม่สำเร็จหรือว่าเราเนี่ยเดินไม่ถึงจุดหมายโดยที่หลอดของเราหมดเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันแพ้แล้วก็เราเนี่ยจะต้องเริ่มต้นใหม่นะครับรูปแบบเกมมีแค่นี้เลยนะครับเป็นอีกเกมนึงที่เขาเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็มีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่กินสเปคด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมแนว Ragnarok กันบ้างนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนว Ragnarok แล้วก็ หาเกมใหม่เล่นอยู่เนี่ยต้องไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Ragnarok ห้า Return หรือว่า Ragnarok V Return นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกม Ragnarok ที่เป็นเวอร์ชั่นภาคใหม่แล้วกันใช้คำว่าภาคใหม่แต่ว่าตัวรูปแบบการเล่นก็ยังคล้ายๆเดิมอยู่นะครับตัวเกมนะครับก็จะมีอยู่ หก อาชีพหลักให้เราได้เลือกเล่นกันก็จะมีตั้งแต่ตัวที่เป็น Swordsman Archer Mage อาชีพอื่นๆอีกมากมายเลย ตัวเกมก็ยังสามารถสร้างไอเทมได้มีระบบภารกิจมีระบบสร้างกิลด์สร้าง clan ก็ได้เหมือนกันนะครับตัวเกมมีระบบภาษาไทยด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีตัวของเสียงพากย์ให้เราได้ตื่นเต้นกันด้วยนะเพราะตัวเกมเนี่ยเขาเน้นไปทางเสียงพากย์ภาษาไทยให้เราได้ฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้ามาลองเล่นกันได้ในเซิร์ฟนอกนะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยยังไม่มีในเซิร์ฟไทยนั่นเองนะฮะเกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือกันอีกนะครับอย่างตัวของ Resident Evil สอง Remake นั่นเองนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เป็นเกมฟอร์มยักษ์ที่ลงให้ทางฝั่งมือถือกันแล้วนะครับแต่ว่าตัวเกมไม่มีใน Play Store นะครับมีเฉพาะในฝั่ง iOS เท่านั้นนะครับบอกไว้ก่อนเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักตัวของ Resident Evil เองเนี่ยเป็นเกมแนวยิงซอมบี้ที่จะมีเนื้อเรื่องแล้วก็จะมีความยากในการยิงอยู่ด้วย ตัวเกมเนี่ยจะพูดเรื่องราวของตำรวจใหม่อย่างรีออนที่เพิ่งมาเป็นตำรวจในเมืองแรคคูนซิตี้แล้วก็ในวันแรกที่เขาได้เป็นตำรวจนั้นก็เป็นวันที่มีการเกิดการแพร่ระบาดของไวรัสซอมบี้ทำให้เขาเนี่ยจะต้องสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับไวรัสตัวนั้นแล้วก็ออกจากเมืองนั้นให้ได้ สำหรับตัวเกมนะครับหลักๆนะครับเราเนี่ยจะต้องเดินหน้าเล่นตามเนื้อเรื่องยิงซอมบี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเขาน่าจะมีกราฟิกที่ค่อนข้างจะสวยงามมากๆ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีอาวุธต่างๆให้เราได้เก็บแล้วก็ได้ใช้ระหว่างทางด้วยตัวเกมยังสามารถอัปเกรดปืนซื้อปืน ระหว่างการเล่นได้ด้วยเหมือนกันนะครับภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับสามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมเล่นผ่อนคลายเล่นชิวๆกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Hissy Fit นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Hissy Fit เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นงูนะครับที่เราเนี่ยจะต้องมาทำลายล้างเมืองให้ได้นะครับซึ่งในการทำลายล้างเมืองนั้นนะครับมันก็จะมีทหารเนี่ยจะคอยปกป้องเมืองอยู่นะครับทหารเนี่ยก็จะถูกส่งมากำจัดเราอยู่เรื่อยๆนะครับตัวเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่เน้นหนักไปทางการทำสกอร์ซะส่วนใหญ่นะครับก็คือเป็นการทำสกอร์ระหว่างผู้เล่นนั่นแหละนะครับยิ่งเราทำลายเมืองได้เยอะที่สุดสกอร์ของเราเนี่ยก็จะนำโด่งขึ้นแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีด่านหลากหลายด่านให้เราได้ไปเล่นกันด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมมันก็จะมีตัวละครที่ปรับเปลี่ยนได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมาไม่ว่าจะเป็นตัวของไก่รวมไปถึงตัวของปลาฉลามก็มีเหมือนกันนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินด้วยกราฟิกภายในเกมจะเป็นกราฟิกแบบ ทรี ดี แบบอารมณ์แบบดินน้ำมันหน่อยๆนั่นเองนะครับเกมเล่นชิวๆเล่นเพลินๆอีกเกมหนึ่งนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Hunger Earth นั่นเองนะครับก็คือเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นคนที่จะออกสำรวจในเหมืองที่เราไม่รู้จักนะครับยิ่งเราดำดิ่งไปในพื้นดินมากเท่าไหร่นะครับมันก็จะมีปริศนาต่างๆเนี่ยให้เราได้ไปค้นหาให้เราได้ไปแก้ไขกันด้วยค่อนข้างเยอะแยะพอสมควรเลยนะครับกราฟิกภายในตัวเกมเนี่ยค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับอาจจะไม่ได้สวยมากจนเกินไปแต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะดีแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะโอเคนะครับก็เป็นไงบ้างสำหรับ สิบห้า เกมมาใหม่ประจำสัปดาห์นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม